สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beloved by Everyone ใช่ ก็มาอยู่ผมกับเกมหลบหนีจากกระต๊อบนะครับ สภาพคอม สภาพฝูงหญ้า มันต้องออกไป setting อีกรอบแล้วค่อยกลับเข้าเกมมา มันถึงจะลื่นปลื้ดอ่ะ คือแม่ง ไม่อยากออกอะ เวลาเข้าเวลาเกมโคตรนานเลย โอเค กระโดดเข้าเปิด เข้าผ่านนี้ได้ปะ เข้าไม่ได้ มีเสียงหญ้าด้วยวะ ติดไรอะ โห เสียงโคตรดัง ประตูเหรอวะ กูเห็น อ่ะ อันนี้เองไม่ใช่ประตูเหรอ แล้วเราจะดูของ เก็บได้แค่บางอย่างเหรอ โอเค ประตูเปิดไม่ได้ ไม่มีไฟฉายทำอะไรไม่ได้ ส่องอะไรไม่เห็น ฮะ เสียงอะไร เสียงตีนเราเหรอ อุ้ยเชี่ยตกใจหญ้านี่เอง มันกระตุกผมต้องออกไปปรับแต่เอาไว้ก่อน อ๋อ ปรับได้เลยนี่หว่า กราฟิก ผมเปิดเป็น FSR Mod ไว้อะ Max Performance นี่เอง ลื่นขึ้นเยอะ ลื่นขึ้นเยอะแต่ไม่สวยเลย ภาพดูแปลกๆ High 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 Max Ultra บ้าไปแล้ว ปกติ FPS ผมก็ปิดๆอะไรแบบนี้มาหมดแหละ นะ แล้วเราจะปิดไอ้โหมด FSR ยังไงวะ Quality ลองออฟดิ ปิดแล้วภาพสวย ไม่กระตุกด้วย กลายเป็นว่าเปิด FSR แล้วมันกระตุก อุ้ยเชี่ย เสียงอะไรอ่ะ เอา กดผิดปุ่ม เฮ้ย เสียงปืนว่ะ เฮ้ย ใครยิงใส่อ่ะ ยิงใส่เราหรือเปล่า มีคนยิงอยู่ มันยิงมาใส่เราแหละ ป้องแป้งป้องแป้ง ไม่เห็นตัวเห็นตนเลย เจอแล้ว ตาย อย่างน้อยฆ่าได้หนึ่ง ตายยัง เชี่ยไม่ตาย หลอกลวง เลือดสาดขนาดนี้ต้องตายแล้วล่ะ เรียบร้อย ตาย ผมนี่แหละตาย กระตุก คอมกากแต่ยังอยากเล่น